Digital Transformation ต้องเริ่มที่คนครับ ไม่ใช่เริ่มที่คอม
Digital Transformation หรือ DX คือกระบวนการในการปรับเปลี่ยนองค์กรรูปแบบเดิม ไปสู่การเป็นองค์กรดิจิทัลอย่างครอบคลุมทั้ง สาม มิติ หนึ่ง กระบวนการธุรกิจ ปรับปรุงกระบวนการภายในโดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล ทำให้พนักงานมีเครื่องมือและข้อมูลสารสนเทศเพียงพอต่อการทำงานและตัดสินใจทางธุรกิจมากขึ้น สอง วัฒนธรรมองค์กร ที่มุ่งความสำเร็จกล้าเผชิญกับความล้มเหลว มองเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นความท้าทายและปรับตัวอยู่เสมอ สาม ข้อเสนอคุณค่าสำหรับลูกค้า ทำความเข้าใจลูกค้าในรายละเอียดเชิงลึกมากขึ้น ส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าได้อย่างตรงจุดตรงใจมากขึ้น ด้วยการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดการใช้ทรัพยากรและต้นทุน ด้วยพลังของเทคโนโลยีดิจิทัลที่กำลังสร้างความพลิกผันอย่างรุนแรงขณะนี้ ทำให้หลายหน่วยงานเข้าใจว่า ต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ต้องมีคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ ต้องมีระบบที่ราคาแพง ซึ่งไม่ถูกต้องเท่าใดนัก แท้จริงแล้วเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งในการบรรลุวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์เท่านั้น องค์กรต้องเปลี่ยนแปลง mindset ความเชื่อแบบเดิมไปสู่แบบดิจิทัล ต้องอาศัยข้อมูลสารสนเทศ และความรู้เป็นฐาน ซึ่งยากกว่าการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ DX ประกอบไปด้วย สอง ส่วนสำคัญที่สัมพันธ์กัน คือ หนึ่ง การเปลี่ยนกระบวนการทำงานแบบแอนะล็อก ให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัล เช่นเปลี่ยน จากการยื่นแบบคำขอกระดาษ เป็นแบบคำขอดิจิทัล การใช้ซอฟต์แวร์ระบบงานอัตโนมัติ การติดเซ็นเซอร์เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุ และแก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้แม่นยำยิ่งขึ้น สอง การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาต่อยอดธุรกิจสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ แหล่งรายได้ใหม่ และให้คุณค่าใหม่ กับลูกค้าเพื่อก้าวสู่การเป็นองค์การธุรกิจดิจิทัล เช่น การเสนอขายสินค้าและบริการใหม่บนแพลตฟอร์มดิจิทัล การทำการตลาดดิจิทัล การพัฒนานวัตกรรม การให้ประสบการณ์โดยรวมที่แตกต่างจากคู่แข่งแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งนี้เงื่อนไขสำคัญของ DX ที่ประสบความสำเร็จคือบุคลากร จะต้องมีสมรรถนะทางดิจิทัลด้วย คือมีความรู้ทักษะและกระบวนการคิดแบบดิจิทัล ซึ่งต้องตระหนักเสมอว่า DX เป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรไม่ใช่บทบาทของผู้บริหารหรือนักไอทีเพียงฝ่ายเดียว สำหรับประเด็นสำคัญที่ควรตระหนักถึงในการเปลี่ยนแปลงเป็นดิจิทัลขององค์กร คือ หนึ่ง การสร้างองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลสารสนเทศ สอง การเป็นผู้นำในยุคดิจิทัล สาม การบริหารโครงการยุคใหม่ สี่ การระดมทุนสาธารณะ
DX ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงถึงระดับพื้นฐานการดำเนินธุรกิจ บางองค์กรอาจละทิ้งกระบวนการทางธุรกิจที่ทำมาอย่างยาวนาน เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมแบบเดิมๆไปสู่ความคิดความเชื่อรูปแบบใหม่ เช่น กล้าทดลองสิ่งใหม่ และยอมรับความล้มเหลวได้ พูดง่ายๆ DX คือวิธีการที่องค์กรจะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ผ่านการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดนั่นเองครับ